อือหือ
ผึ้ง
ถั่วพูใช่ไหมคะเนี่ยโอ้โห
ถั่วพูถั่วพู
ลูกเล็กๆ เป็นแถวเลย
โอเคไปเลย
สนุกไหมเนี่ย
มันก็สนุกดีอะ
ดกเนาะ เก็บถั่วพูสนุก
แต่มันต้องเช้าเช้ายิ่งจะสวยมากเช้าเช้า
ใช่ไหมคะ มันเยอะเนาะ
มันจะสดเช้าเช้ามันจะแข็งเป๊ะเลย
กินกับน้ำพริกกะปิ กินกับอะไรก็อร่อยนี่เนาะ
ได้หมด
อือหือ
ผัดก็ได้
ผัดก็ได้เหรอคะ
ใส่แกงป่าอะไรได้หมดอ่ะ
อุ้ยนี่ฝักหนึ่ง
นั่นแหละเก็บมา
อือหือนี่ฝักหนึ่ง ได้ไหมคะเนี่ย
ได้แหละ
ได้นะ
กะพอว่ามันพอดีพอดี
เก็บถั่วพูกันค่ะเพื่อนๆดูสิ ถั่วพูดกมากเลยค่ะที่นี่เขาเรียกอะไรนะหนองงูเห่าเหรอคะ
วังงูเห่า
วังงูเห่าใช่ไหมคะ วันนี้กำลังมีงานด้วยนะคะ โอ้โหดูถั่วพู
ได้แล้วแหละเดี๋ยวแถมให้สัก 4-5 อัน
จ้ะจ้ะ ขอบคุณมากค่ะนี่ค่ะนี่ฝักนี่ค่ะ
งานนี้แหละ ขายได้จนมืดอะ
โอ้ดูโอ้ย เยอะมากค่ะเพื่อนๆ โอ้โห ขอถ่ายคลิปไปก่อนนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ
ได้ได้ได้
โอ้ ดูสิคะเพื่อนๆ ถั่วพูสดๆนะคะ สวยงามมากเลย
ให้ไปอีก2 อัน
โอ้ <laughs> แม่ค้าใจดี
เดี๋ยวก็จะเก็บไปขาย
มาซื้อที่สวนเลยนะคะเนี่ย โอ้โห วันนี้มีงาน ทุลักทุเลนะคะตอนนี้ โอ้ยดูสิคะสวยมากเลย เพื่อนๆใครอยากกินมานะคะวังงูเห่าวันนี้มีงานเกษตรนะคะ ถั่วเยอะมากของกินเยอะมากดอกไม้ก็เยอะนะคะเพื่อนๆวันนี้น้องกอย่าไม่ได้มานะคะ ทุลักทุเลมานะคะเดินนี่ค่ะ ดูถั่วพูสิคะ สวยจริงๆค่ะเพื่อนๆดูสิคะ มาแบบสนุกสนานเลยค่ะวันนี้ อ้าว แม่ค้าไปไหนเนาะ <laughs> คนซื้อถ่ายคลิปไปเพลินเลยค่ะ
มาทางนี้มาทางนี้ทางนี้เดินง่าย
<laughs>
ยากก็เอาไม่ทัน
เออ คนซื้อถ่ายคลิปไปเพลินเลยลืมเลยลืมแม่ค้าเลยค่ะ
ยากก็เอาไม่ทันร่วง
<laughs> กำลังสนุกค่ะ อ้าวโอ้โหดูพวงนี้ก่อนสิ เพื่อนๆดูสิคะ วันนี้เราได้มีโอกาสมานะคะ โอ้สวยไหมคะ โอ้โห <laughs> ขอบคุณมากนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะคลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย